เอ่อถ้าถ้าเราดูเอ่อ earning CPALL ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเมื่อเมื่อวานเนี่ยพอ CPAXT ออกมาคนอาจจะตกใจนิดนึงแล้วก็อาจจะเริ่มเสียวๆตัว CPALL นะครับแต่ว่าสุดท้าย CPALL earning ออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ earning ออกมาเนี่ย in line กับที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะครับทีนี้เอ่อที่จริงอาจจะดีกว่าที่คาดเล็กๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเอ่อ earning เมื่อวาน CPAXT ที่ต่ำคาดเนี่ยกำไรมันกระทบ CPALL สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอ CPALL ออกมาตามคาดเนี่ยก็สะท้อนว่าตัว เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยทำได้ดีกว่าคาดเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับก็เอ่อโมเมนตัมค่อนข้างโอเคนะครับทีนี้ คิว สาม ที่ออกมาเนี่ยกำไรปกติอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับกำไรปกเอ่อขออภัยครับกำไรปกติเนี่ย หกพันสี่ร้อย นะครับกำไรสุทธิ หกพันหกร้อย กำไรปกติที่ หกพันสี่ร้อย เนี่ยก็เอ่อโตประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ drop ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ drop เนี่ยตาม seasonal นะครับทีนี้ year on year earning ที่โตเนี่ยก็จะมาจากสองส่วนนะครับมาจากยอดขายที่โตได้นะเพราะว่า same store sale เอ่อเอ่อ flat flat แต่ว่ายังมีการเปิดสาขาต่อเนื่องนะครับอีกขาหนึ่งก็จะเป็นตัว gross margin นะครับที่ปรับตัวดีขึ้นตัว CPAXT เนี่ย gross margin ลดลงนะเพราะว่าเอ่อ Lotus ดึงลงมานะครับแต่ว่าถ้าเราดู CPALL เนี่ย gross margin ดีขึ้นประมาณ สิบ basis point นะครับก็จะมาจากตัวเอ่อ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ดีขึ้นประมาณ สามสิบ basis point นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ gross margin ดีขึ้นยอดขายดีขึ้นนะครับก็รวมๆช่วยชดเชยตัว เอส จี แอนด์ เอ to sales ที่สูงขึ้นนะครับขณะที่ถ้าเราไปดูกำไรเก้าเดือนของเราเนี่ยคิดเป็นประมาณสักเอ่อณปัจจุบันนะครับประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบเก้าเดือนปีที่แล้ว เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น earning downside ไม่น่ามีประเด็นนะครับแล้วก็ earning อาจจะมีเอ่อในมุมตลาดเนี่ยก็ไม่น่าจะมี downside อะไรนะเพราะตลาดทำกำไรปีนี้อาจจะต่ำกว่าเราเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับเอ่อ same store sale momentum quarter สี่นะครับเอ่อเดือน October ยัง flat ๆนะครับแต่ว่าถ้าเราดูยอดขายน่าจะยังโตได้ตามคล้ายๆ คิว สาม ที่ล้อกันมานะครับแล้วก็ gross margin ยังเห็นการขยายตัวนะครับก็มองว่า คิว สี่ earning เนี่ยน่าจะยังเห็นการโต year on year ที่ outperform peer อยู่นะครับ recap สั้นๆถ้าเราดู คิว สาม เนี่ย CPALL แม้ว่าจะโตแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะต่ำกว่าช่วงครึ่งปีแรกแต่ว่าถ้าเราไปดู peer เนี่ยเอ่อ บี เจ ซี drop มาสามสิบนะครับ ซี พี เอ่อ CPAXT drop มายี่สิบ ซี อาร์ ซี ก็ drop ไปยี่สิบนะครับแต่ว่า CPALL โตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดมีตัว CPAXT ที่ drop นะครับก็มองว่ายังเป็นตัวที่ outperform peer นะครับแล้วก็ พี อี ปัจจุบันเนี่ยเทรดแค่ประมาณ สิบสาม เท่านะครับ discount จาก peer เนี่ยที่เป็น consumer staple ด้วยกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่าเออมันอาจจะไม่ค่อย justify มากนะครับก็มองมองว่าเป็นตัวที่ยังน่าสนใจลงทุนในมุมของ CPALL ครับ
ครับ เห็น พี อี แล้วก็ตกใจราคาลงมา พี อี CPALL เหลือ สิบสองเท่า
โอ้โฮ
สิบสาม เท่านะ ก็ ค่อนข้างถูกเลยอะ
ถูกเลย
เนาะแล้วกำไร คิว สี่ มันควรจะต้องเร่งขึ้นด้วยเพราะว่า คิว สาม ที่ผ่านมาอย่างที่บอกย้ำอีกทีนึงคือมันเป็นกำไรที่จบ
ใช่ เออ <clears throat>
เรื่องของไตรมาสที่แบบเศรษฐกิจชะลอไม่มีมาตรการกระตุ้นอะไรเงี้ยแต่ไตรมาสที่สี่มันเป็นไตรมาสที่มีมาตรการกระตุ้นออกมาเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่
ชะลอ อื ม ๆ กระตุ้น อืม ใช่
ช่วยได้นะครับ